สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567 ครับพี่น้อง ครับ มาติดตามไปสวนคือเก่าพี่น้อง นี่ภารกิจประจำคือไปสวนครับพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่สวนพี่น้องเด้อ กำลังเตรียมเดินทาง ไป ไปดุน ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่สวนเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายบรรยากาศไปฮั้วไปสวนให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า เพื่อเก็บเป็นสถิติ เป็นความทรงจำไว้ถ้าเบิ่งพี่น้อง สมัยนี้ก็การบันทึกภาพแบบนี้ก็ดีกว่าสมัยก่อนนะพี่น้อง สมัยก่อนก็ต้องไปถ่ายรูป ล้างรูปเป็นอัลบั้มไว้ ซุมื้อเราเก็บภาพเก็บวิดีโอไว้ทางอากาศไว้เลยพี่น้อง เกิดหลายปีไป 10 ปี 20 ปีไป พี่น้องอยากเข้ามาเบิ่งหรือว่าอยากไปย้อนอดีต สามารถไปเบิ่งได้เลยพี่น้อง เดินไปเดินทางแล้ว ครับพี่น้อง เดี๋ยวเตรียมอาหารไปกินสวนนำ ถ้าน้องแก้มไม่ถือ ถือบักฮุ่งคุณแม่ นี่พี่น้องมาเอาบักฮุ่งตำสวนพี่น้อง บักฮุ่งต้นนี้ก็
ปูเขาบอกเอาไม้มา
เป็นแหล่งอาหารชั้นดีเลยพี่น้องนี่ พุ้นนะ โอ้ย มันพันธุ์หยังบุดกขนาด
ปูเขาบอกเอาไม้มา
บ่ เสียงมันดัง เอา เออ นั่นล่ะ เอา มันหน่วยละ พวงละสองหน่วยพุ้นเด้น่ะ พี่น้อง
ปูดินมันคือนุ่มแท้ ฮะ
นี่มันแก่นมัน เอ้า
สามหน่วยพอ
พอบ่ล่ะ
ย่านมันเอาไป ย่านมันอันต่ออีกนะ เพราะว่าหนูเอาไปมื้อนั้นมันก็สุกเด้ มื้อน้อยๆนะ
มันอยู่ข้างล่างนี่มันสุกแล้วเด้นี่ มันแก่แล้ว
นั่นแหละมันแก่แล้วบ่เอา ไปกินสุกมัน โอ้ย
เอา เดี๋ยวกินบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
มื้อเช้ากูก็เข้ามา กูก็หาไม้บ่พอ
เอาอีกหน่อยหนึ่ง แง่ขึ้นไปเลย เฮ้ย สองหน่วยพุ้นน่ะแม่ ลงห้าหน่วยพุ้นมาที่นี่กินเบิดเด้อ ครับพี่น้อง ได้อาหารแล้วเราก็สิเดินทางไปสวนพี่น้อง พาลูกพาหลานไปตำกินกับย่างปลาย่างกุ้งอยู่สวนพุ้นล่ะ ปกติของวันหยุดก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะคลังอาหารเฮา
มื้อนั้นก็เฮาแม่มหามาลงไปเลย
มื้อใด
มื้อเฮ็ดบุญบ้าน
หานลงเฮ็ดหยัง อ๋อ มาตำ
มาตำมาแล้ว สับๆ ใส่
เออ พอดีแล้ว เฮ็ดบุญบ้านครับ
สับใส่อันนั้นกระจาดไว้แล้วก็
พี่น้อง อาหาร
ถ้าอยากตำก็ตำ
หลักบ้านเฮา มีบ่ได้ซื้อแล้วพี่น้อง ต้นบักใหญ่หนึ่งพุ้นน่ะ โอ้ย สุดยอด กล้วยก็ตองเคียพี่น้อง แต่คือสิสุกบ่ทันขึ้นบ้านดอก เคียหนึ่ง ปลูกไว้ตั้งแต่เริ่มสร้างบ้านใหม่ๆ พี่น้อง เอาหน่อมาปักไว้ สวนเก่าเอามาปักไว้ หน่อส่ำแขนขึ้นคาศอกให้เราเอามาปักไว้ สร้างบ้านแล้ว กล้วยใหญ่พอดีพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปพ้อกันในสวนเด้อพี่น้อง ไปพี่น้อง เตรียมตัวเดินทาง พ้อกันที่สวนครับพี่น้อง นี่ เรื่องสิไปกินอย่างเดียวนะ
หนูเหนื่อยเนาะ
กินอย่างเดียว
เดี๋ยวนี้ครับพี่น้อง กลับมาฮอดสวนพอดีพี่น้อง มาฮอดน้ำลงพอดี เดี๋ยวก็จะปิดท่อ เดี๋ยว ปิดท่อพี่น้อง ปิดท่อน้ำ น้ำลงพอดี จังหวะดี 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 น้ำก็จะปล่อยน้ำมาขึ้นแล้วมั้งนี่ เดี๋ยว เอาไว้อัน ท่อปิดกันพี่น้อง มันกำลังเออขึ้น บ่ปิดสิท่วมเด้นี่ บ่ปิดสิท่วมขึ้นมาอีก เนาะ นี่เนาะ อันใดบ่ถึง สันบ่ปิดไว้ น้ำข้างนอกมันสูง มันสิดันเข้ามาพี่น้องนี่ แสดงว่าเขาจะปล่อยแต่เมื่อคืนนี่ มันเริ่มย้อนแล้ว แต่ถือว่าบกหลาย ลงเป็นศอกอยู่ เดี๋ยว ปิดแล้วพี่น้อง น้ำมันก็สิดันเข้ามาบ่ได้ เพราะเฮาฝานี่ปิด เฮาเปิดมันก็สิพุ่งขึ้นทันทีเลย โอ้ โชคดี อีกแล้วนึง โชคดีพี่น้อง โชคดี มาเจอจังหวะที่เขาเจ้าปล่อยน้ำพอดีเลย ว่าซั่นน้ำก็สิท่วมแมบๆ เห็นอยู่ไสเนาะ บัดนี้นะ ปิดได้เนาะนี่ บ่ได้ปักไม้ไว้ โอเค เรียบร้อยพี่น้อง โชคดี มื้อวานมื้อก่อนนี่มาน้ำท่วม เป็นกั้นน้ำบ่พี่น้อง กั้นน้ำเป็นศอกเลย มันลดลงไป มื้อนี้มาจังหวะโชคดี แสดงว่ามื้อวานช่วงดึกๆ มื้อคืนนี่เขาจะเปิดน้ำในคลองใหญ่ออก พอมาฮอดมื้อนี้ เวลาตอนนี้ก็ประมาณเกือบ 4 โมง 3 โมง 4 โมงเช้า น้ำลดลงพอดี กำลังโอยเข้าพี่น้อง มาปิดทัน โชคดี โชคดี ถือว่าโอเค เดี๋ยวๆ ไป พี่น้องเบิ่งกั้นน้ำ มันลง เอาผลบ่ ว่านก่อนผมมาท่วมแมบๆ เลย มองไอ้ราวมัน ราวไม้ไผ่ที่ขึ้นนี่ อีเดินร่องสวนนี่บ่เห็นเลยพี่น้อง น้ำท่วมแมบๆ เมื่อคืนเขาเจ้าปล่อยน้ำ โชคดี ปกติต้องจ้างเขาเจ้ามาเบิ่งเด้อพี่น้อง เขาเจ้ามาจ้างเขาเจ้ามาปิด แต่นี่วันมันมาเจอกับวันอาทิตย์พอดีที่เอาออก เพราะวันเอาออกมันบ่แน่นอนพี่น้อง บางทีอาจเป็นวันธรรมดาบ่ มองบ่ได้มา นี่พี่น้องมอง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
แล่นมาหยัง มื้อนี้เขาไปเที่ยวเข้าไป
กับข้าวกับน้ำ เฮ็ดหยัง
ฝานบักฮุ่งกันเมารถ
เขาฮุ่งมาใส่
สาวผู้เดียว
ต้อยมาใส่บุญเอามาแต่ต้นพุ้นละ
มันแต่ โอ้ย อย่า มันสุก มันเหือม อย่าไปตำ มันบ่แซ่บ
แซ่บคือเก่าล่ะ บักกันสิกินอยู่
อ๋อ บักกัน บัก
เร็วๆ เลย บักกันไม่หิวข้าวอ่ะ
เหรอ
มันจะเป็นลม
เออ ตัว
ขอโทษที ขอโทษทีเว้ย
อันนี้บักส้มอ่ะ กินแม่
อันเดียวบักส้มนั่น บักส้มแก้เมากัน
บักส้มแก้เมารถเร็วๆ
นั่นน่ะบักส้ม
ไปเกี่ยวแม่นตำบักหุ่งสิมีหยัง
นั่นๆๆๆ
นี่เรียกบักส้ม เอาบักส้มมาแม่ลูก
นี่ กินแก้เมา
จะเป็นลม
โอ้ย กูลาดเจ้าก็ถ่าย อันเจ้าก็
เอ้า กูสิลองให้มันติดเบิ่ง มันสิติดบ่ จะที่โน่นเนี่ย
เอาอันน่ะแม่น
เอาเกษตรมาแล้วคนนี้
เอาเอ็นมะพร้าวไหม
กูบอกเดี๋ยวนางให้มานั่น
แกงหน่อไม้
เออ มาบ้านไปตำให้แซ่บๆ
ว่านไปกิน มีใครกิน
มานอนใส่อันนี้
กูก็หัวก็เทถิ่มมื้อก่อนนี้ แกงขี้เหล็ก
ได้กินอยู่เนาะ
แกงโพดแกงโพด
แกดู
นี่เด้ใส่
น้ำลดลงหลายพี่น้อง
มื้อนี้มันเย็นดีเนาะ เอาคืนแม่ เอาคืนแม่
กินไหมลูก กินอยู่เนี่ย สามหิวข้าว
มันอะไร มันบัง
นั่นก็มาดังไฟแมงของคนอยู่นี่แหละ
แม่ทางนี้
เออ ทางนี้
เอาคืนนี่แหละ พวกเจ้าคือบ่เอาคืน โอ้ นี่ลม มื้อนี้ลมเย็นดี เอาปลาแซลมอน เอาแง่มาใส่ได้เลย
เช็คประกันแล้วบ่
แซ่บคือหยังนี่
ขึ้นเสียสองอันนำผู้เดียว
ห่อละ 200
ชื่อเรื่องมาแรกนะ ชื่ออีกเรื่อง
เอาไงรถ
รถ
พี่มานั่งพี่ อย่าไปไปนั่งที่ไหน เออ เอาถือ
แม่ไม่อย่างเงี้ยสำบายขึ้นอีก
เพราะหมูวางว่า
ด้วยไปน้ำแข็งใส
อันแวะซื้อน้ำตาลมาถ้าใส่ตำบักหุ่งนำแน่เด้อ บ่ได้เอามานำ
ลืม ลืม
ทุกอย่าง
เอาลืม ลืมทุกอย่าง เอาเถอะนะ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ทอดผ้าป่า ทอดผ้าป่างวดนี้ก่อน
อ้าว กูนั่นกูกินหวาน กูว่ากินหวาน กูบ่ได้ยากเด้ บ่ลืมดอก
อย่าลืม อย่าลืมมันเด้อ ไอ้นั่นเด้อ ก้อยซินเด้อ เออ ซื้อแล้วมา
อ้าว อาหารหลายแท้สู
เออ
เขาอยากกับนี้เนาะ
อันนี้ละ
ใจออกมาแล้วเนาะ
แกงยังแกงหลาย แกงยังไงก็พอ
แกงรถ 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 แกงรถ
ข่อยเอาต้มเอ็นมาพร้อมเด้อ
เออ ดีละ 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 ไป
มันแข็งยำเนาะ ว่าดีแหละ ดีแหละ
กันบ่ลงเรือยอดประกันนี่หยัง
ใส่บัว
เพราะว่าอันนี้พันแขวไปหักแล้วเขาก็อยากหยาอย่างนั้นเนี่ย ยำแล้วหักก็ออกมาลูกปวดแมงเอ้ย จังมันสิหลุดออกมาแขว
แข็งแข็งแข็ง
อันถือยาไว้ยาย
เอามันก็คือบ่ไปละปูเรือก็ได้
ไปบ่เป็นเนาะ มันก็หมุนซ้ายหมุนขวา นี่แหละค่ะว่าอันพายเรือวนนะ พายเรือวนแม่นอีหลีนี่วนอยู่นี่ละวนอยู่ว่าก็เอาก็มาดึงสายบัวให้มากัน นี่เด้ ผ่านไปแล้วนี่ ดึงขึ้นให้แล้ว
คันจะนั่งให้
เออ นี่ยังเม็ดใหญ่ดีอยู่ยาย
กินผักกันตัวมัน
บอกว่ามี
ปลาอยู่ใส่ นั่นเนี่ยปลาอยู่ในถุงเดียว
มันตะไคร้อยู่ใส่นี่น่ะ
คุณมึงย่างไปนั่นนี่น่ะอยู่หน้าห้องน้ำ
เยอะแยะ
ไอ้เฮ็ดช่วยกัน
ย่างไป
แล้วไปซื้อมาแล้วเฮ็ดกิน
ใส่อันเล็กอย่าง
เดี๋ยวกูสูบฝีมือเนี่ยเธอนะ
ย่างไปทางพุ่น
โอ้ย หม่องนี้แฮงฮ้อน พอแล้วมั้ง ฮะ
มานี่จะได้ปัก หาเบิ่งอยู่นั่นน่ะ นั่นน่ะ ถุง
พี่น้อง
ถุงอัน
หลังจากที่
หันทางพี่ ซ้าย ซ้าย
กินข้าว
ซ้าย รู้จักไหม ซ้าย เออ นั่นแหละ ก็ไปหันหัวปั๊บหมดเว้ย
ตายแล้วก็แข่งเลย
ยังเหลืออยู่พี่น้องก็ได้
ซ้าย ซ้าย เอาแต่อวยออกมา เอาเข่าใส่ เอาจกใส่ในกล่อง
ไอ้เฮ้ย กระติกกระหันก็เขานั่นเฮ้ย
ซ้าย ซ้าย จังหันอวยออกมานี่มันละของหัว
มาแลงครับ
อันนี้ซอส
กินของเหลือนี่แหละพี่น้อง
อันนี้ซอส
ก้อยขมกะทิขั่ว
เอาขั่ว
พูดอะ มันบ่แม่นหน่อยๆ เนาะ
โอ้ย มันกินบ่หมด
ซ้ำเป็นงานตัวนี้ พูดอะ น้อง
นี่ส้นกันแซวสาดเนาะ
ก้อยขม ก้อยขม
อ้าว
แลงก็สิแล้วเนาะ วันนี้ล่ะพี่น้อง เขาแลงก่อนสิกลับบ้านกัน เอากาแฟมาหยัง เอาไฟมาหยัง
อันนี้เขาปูสาดนะ
ถึง 15 แต้มจะแค่
อ๋อ สิเฮ็ดอันของหวานกินติ ปาดตัว
หลายวันนี้ 400 500
นวดของหวานกินมาที่นี่
ไทยเอ็นวีโออยู่นะมัน
ผมบ่ฮู้ดอกแข้ง
เอ้า เว้าได้
แข้งขาง แข้งขาง
เขายังสั่นไฮโลลงเฟซ
แต่อย่าเว้าพื้นคนนะ
เขาลงแค่ละ 50,000 เนาะ
เต็งนั่นนั่นก็มื้อนั้น
ของหวาน ของหวาน อุปกรณ์คือของหวานพี่น้อง
เออ บักอันนั้นแม่เขาคือมาจับมัน
เกินเที่ยงแล้วล่ะ เขาให้เล่นได้แล้วล่ะ
แต่ว่ามันบ่หวาน แต่มัน เอ็มหวาน แต่มันบ่เหลืองเนาะ บ่เหลือง พี่น้อง ต้นปลูกไว้สวนนี่แหละพี่น้อง ปลูกกินสองสามหน่วยเด้นี่
เออ มันว่ารัฐบาลให้เล่น บ่จับ
มันบ่เทียว่าติ
มันสุกอยู่แต่บ่เทีย มันเนื้อแข็ง
แต่มันหวานเนาะ หวานเนาะ
แต่มันหวาน
หวานดี
หอมอยู่
สุดยอดเลยว่ะ
เจ้าไปขออนุญาต
หวานบ่ก้อย
หวานเขาให้เล่น
ถ้ามันเทียทางบ้านผักเยอะหนู
เนี่ย อันนี้ขนาด เฮ้ย หวานปะนี่ เรากินไป
อันเพราะว่ามันบ่อันนี้ปานใด ถ้ามันเทียทางหวานกว่านี้
อีก 3 มื้อพอดี
3 มื้อเจ้าบ่เอาไม้แทงหัวมันก็บ่เทียให้เจ้า
ก็บ่ฮู้แล้วก็ปิดไปก็ไปวางไว้โครูไว้หั่นนู่นเนาะ ว่าแต่มันสุกเองเนาะ ข่อยมาเอามื้อวานมื้อก่อนเด้นี่ เขามาตัดบักพร้าว
ไปหาบักพร้าวอ่อนมาหั่นใส่นำ
นี่เด้บักพร้าวแม่รัดพาแม่ นี่แม่
หั่นเป็นคนละคนแล้ว
หั่นใส่นั่นๆๆ บักพร้าว
บักลาจัดการบักพร้าวมึงน่ะ มื้อนี้มึงคือบ่ปานใดว่าเรื่องบักพร้าว
นั่นๆๆ
นี่ถุงสาดเก็บไว้
กินแล้วมันหวานเลยยาย
เอาถุงใส่บัดนี้ มัดปากไว้
มีดอยู่หั่นว่า
ใส่ขนมปังเลยซื้อ
นี่เด้ ว่าเลี้ยกูก็ซื้อแต่นมกับอันนี้นะ
ถุงไว้มัดไว้
ใส่มันเลย
เดี๋ยวบายบายกูเด็ด
นี่ถุงเขานี่ถุงเขาถุงฮ้อน
ข้าวต้มกินมื้อนี้ได้ถุงกิน
บ่มีหนังยางขอไว้ก็ได้ยาย
เอา กูได้กระเป๋านี่นั่นมากระเป๋านี่นั่นหนังยางบ่ เอาเด็กน้อยมื้อนั้นไปใส่ โอ้
เอามันคือเงียบสิหั่นบาด
ก็จังว่ามันไปใส่กัน ประกันก็ไปนำเขาสิ อีแก้มก็ไป โอ้ แม่นมาอีแก้มนะเนาะมื้อนี้เนาะ
ก็ไปหั่นหมด
อีผู้ปลาเที่ยว
ก็กลัวไปใส่
เออ เนี่ยว่ามันเงียบ มันคือวงหวิงเด้
ยานมันไปเลี้ยวคือซอยมันอยู่ตรงข้าง
โอ้ย อีแก้ม
มันไปรถ
เขาว่านั่นนะเว้ย เขามี
งานวัดตัวนี้มี
กินข้าวแล้วกินหวาน
กินข้าวแล้วกินของหวานพร้อม
ได้กินทุกอย่างคนแล้วเอาเลย
เฮ็ดเงินแล้วก่อน มาแต่วันเสาร์พุ่น หาเงินเฮ็ดเงินก่อน มาสมทบ
บ่หวาน บ่หวานส้ม แต่ว่า
โอ้ย แล้วก็กินกันกี่วัน
มื้อนั้นเอามาแต่พุ่นหวาน
เอาไปใส่หนี้เขาหมดแล้ว
เจ้าบ่ตะกี้ผู้ใดก็มาสมทบเจ้าเนาะ ตั้งแต่ศาลาอยู่พุ่น
เออ นี่มาสมทบอีกแล้วนี่
ก็อยู่นี่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยสมทบ ก็อยู่พุ่นนี่ โอ้ย
ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศ มาสวนวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567 ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ อากาศเย็นร่มรื่นสบายพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่กับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
เพราะเขามาดูแลเจ้าว่ารักสวนนะ
โทรบอกลาว ลาวก็มา โทรบอกลาว ลาวก็มา
ไปแล้วที่จะมา